สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WASAN พาเพลินนะครับ วันนี้ก็มีเกมเด็ดๆมาให้ชมเหมือนกับทุกๆวันนะครับ คู่แรกของวันนี้เป็นท่านเซียนธรรมนะครับหมากหงายเจอกับท่านเซียนกันนะครับ หมากรูปธงชาติอะไรนะญี่ปุ่นนะครับ ขึ้นหมายเลขเก้าโดนนะครับอ่า ต่อสองเลยไหม กันนี่ก็ มือหมากอันดับต้นๆนะครับของหมากฮอสขั้นเทพ ถ้าแกเล่นประจำนี่ก็เอาอันดับสองอันดับสามไม่น่าจะยาก ท่านเซียนธรรมน่าจะหมดทางเดินครับเดินได้แค่ก้าวเดียว เดินหมายเลขสิบหรือสิบเอ็ดก็หมดทางเหมือนกัน เปลี่ยนสีหมากแล้วครับ เปลี่ยนสีกระดานด้วย สีนี้สวยมากครับเขียวมรกต กินทีละตัวครับ กินจนจุกจนอิ่มไปเลยครับงานนี้ จบเกมครับเกมแรกเป็นท่านเซียนกันนะครับที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับ มาชมเกมที่สองของคู่นี้กันต่อ เกมนี้ท่านเซียนธรรมหมากง่วมสีส้มนะครับส่วนท่านเซียนกันหมากหงาย อันนี้ก็เป็นการเล่นกันในโหมดเล่นเอาเหรียญนะครับสำหรับคนที่มาดูใหม่ยังไม่รู้นะครับ สังเกตฝั่งซ้ายมือนะครับจะมีคำว่ารวมแหลก แต่ถ้าเป็นการเล่นกันในโหมดธรรมดานะครับโหมดเล่นเก็บคะแนนมันจะ ไม่มีคำว่ารวมแหลกนะครับแหลกรวมนะครับ แต่ถ้าเป็นการบันทึกย้อนหลัง ก็จะไม่โชว์เวลาไม่มีอะไรด้านซ้ายมือเยอะแบบนี้นะครับ เหมือนเซียนกันจะโดนฟรีหนึ่งตัวหรือเปล่า หยิบ สามน่าจะได้ฟรีแน่นอน ปล่อยครับ หมากตอนนี้ห้าสี่ถือว่าเป็นงานยากมากครับจะแก้ปัญหายังไง โอกาสที่จะพลิกกลับมาเสมอหรือชนะน้อยมาก รีบไปเข้าฮอตโอ้โหพลาดแล้วครับ เมื่อกี้น่าจะมาหมายเลขแปด เอาหมากไปเดินตัน ตอนนี้เกมพลิกกลับมาเสมอกันแล้วครับสามต่อสามตัวเท่ากัน แต่เป็นท่านเซียนกันครับที่เป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่เพราะว่า กำลังจะเข้าฮอตตัวที่สองแล้ว เข้าสามเอ็ดจับกินเลยครับเพื่อให้หลบอ้อยอมครับ ถ้าเดินหลบไปก็โดนค่าฮอตนะครับเมื่อกี้ ก็เป็นท่านเซียนกันนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปสองเกมรวดนะครับ นี้เจอกับท่านเซียนทองอันนี้เจอกันสี่เกมสี่กระดานรวดนะครับคู่นี้มาชมกันเลยดูกันยาวๆไป หมากฮอสนี่เล่นวันละนิด จิตแจ่มใสนะครับเล่นมากไปจะเครียดเอานะครับ เป็นการฝึกสมองครับ เขาบอกไว้จะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์อะไรไม่รู้ครับ อ่านเจอ ฝึกคิดฝึกวิเคราะห์นะครับ
Hmm.
กินไหนก่อนก็เท่าเดิมครับมีค่าเท่ากับ x โอ้โหโดนฟรีแน่นอนครับหนึ่งตัวสำหรับเซียนท่านเซียนทอง อ๋อไม่ได้ครับเมื่อกี้ ถ้าไปเข้าสิบแปดก็จะเสียเวลาไปเก้าหนึ่ง เขาก็จะขึ้นมากันหมายเลขสิบ มาฝั่งนี้ดีกว่าว่างั้น ไม่น่าจะทันได้เข้าฮอตครับ โอ้โห ปล่อยให้เข้าฮอตครับ เกิดอะไรขึ้น อะไรจะใจดีขนาดนั้นครับ แม่เหมือนรอเวลาเลยครับ เดินไปไหนไม่ค่อยได้ครับ หมากท่านเซียนทอง จบเกมครับ เกมแรกเป็นท่านเซียนกันนะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับ เรามาชมเกมที่สองคู่นี้กันต่อดูว่าท่านเซียนทองจะแก้มือได้ไหมนะครับ นี่ผมก็จะพยายามมาให้ชมทุกวันนะครับ วันละเล็กวันละน้อยนะครับ เอามาเพื่อให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ จริงๆที่ทำคลิปที่แรกว่าจะกะไว้เอาไว้ดูคนเดียวนะครับ เพราะว่า ไปอัดคลิปมาแล้วมาศึกษาเอาไว้ในโทรศัพท์นะครับ แล้ว มันเริ่มจะเต็มไม่รู้จะทำไงนะครับ ก็เลยเอามาอัพบน YouTube ทำแล้วก็ทำให้ดีๆไปเลยครับ ตัวเองจะได้ มาดูง่ายๆนะครับ เอาไว้ในโทรศัพท์ไม่มีชื่อไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เราก็ตั้งชื่อคลิปชื่ออะไรได้นะครับ ข้อดีของมัน ทำให้เราดูง่าย แล้วก็น่าดูนะ อ๋อ อย่าให้กินเพื่อที่จะดึงหมากออก นี่ครับ กินไปกักสองตัวเลย กดยอมไปแล้วนะครับ เป็นท่านเซียนกันนะครับ ชนะไปอีกหนึ่งเกมนะครับ เรามาชมเกมที่สามคู่นี้กันต่อ เกมนี้ท่านเซียนทองหมากงวมสีส้มนะครับ ส่วนท่านเซียนกันหมากงาย รูปธงชาติบราซิลนะครับ เอ้ย บราซิลนะครับ ถ้าเล่นในโหมดเล่นเอาเหรียญนี่น้อยครั้งครับที่จะเห็นแกแพ้นะครับ ท่านเซียนกัน ฝีมือนี่น่าจะเทียบกับท่านจอมโจรเลยทีเดียว เจอกันก็ แพ้กันแพ้กันชนะนะครับ นี่ครับผมไม่รู้นะครับว่าเขาคือใครนะครับท่านเซียนกันเนี่ย ฝีมือ สุดยอดเลยครับ อาจจะปล่อยให้กินครับ ปล่อยเขาฮอตดีกว่า โอ้โห ไม่ปล่อยครับ อย่าหมายเลขสิบเพื่อที่จะมีช่องทางการเดิน อ๋อ ไม่เอาครับ ไม่ work ครับ เมื่อกี้ถ้าแหย่กินไปก็หมดทางเดิน ยอมเสียไปหนึ่งตัวฟรีๆดีกว่าครับ เพื่อที่จะ หาทางเข้าฮอตได้ โหลดเกมรูปเกมตอนนี้เหมือนเซียนทองจะได้เปรียบนะครับ ในเรื่องของเวลา เข้าฮอตไม่ได้ครับแต่ละคน ยังไม่กล้า หมากสามตัวเท่ากันนะครับ ตอนนี้เซียนทองได้เปรียบแล้ว โอกาสเข้าฮอตแล้วสองตัวนะครับ กักไว้หมด น่าจะเอาอยู่ครับ หรือเปล่า โอ้โห เสียดายมากครับเซียนทองนะครับ ได้เปรียบอยู่เล็กน้อยนะครับ เมื่อกี้ แต่เวลาดันหมดซะงั้นนะครับ ก็เป็นท่านเซียนกั้นนะครับ ชนะไปเกม นี่นะครับ ต้องคิดให้เร็วด้วยนะครับ บางคนแบบ เก่งมาก ฝีมือเก่ง แต่คิดช้าไปนะครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งครับ ที่เขากำหนดเวลาเพื่อที่จะให้ เกมสูสีกันนะครับ แต่ถ้าไม่มีกำหนดเวลาบางคนแช่ไว้ทั้งวันไม่เดิน เราทำไงครับ จบเลยแบบนั้น คิดไว้หลายสเต็ปเหลือเกินนะครับท่านเซียนกัน ไม่มีของฟรีว่างั้น ของฟรีไม่มีในโลก เข้าสิบเก้าเพื่อกินสอง ขึ้นมาตัน เข้าสิบแปดน่าจะปล่อยสองครับอ้าวครับ โดนสองแล้วก็เข้าฮอต ได้แน่นอนหนึ่งตัว น่าจะยอมแล้วครับเดินไม่กินก็เป็นท่านเซียนกันนะครับ ที่สามารถกำชัยชนะไปสี่เกมรวดนะครับถือว่าสุดยอดมากแต่ละคู่แต่ละท่าน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ